สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ว่าเมื่อดาวพระเสาร์นะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมดสิบสองลัคนาราศีค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะดาวพระเสาร์นะคะในวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกหกนี้มีเกณฑ์การย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าไปอยู่ในราศีกุมซึ่ง ดาวดวงนี้จะอยู่ในตรงจุดนี้ถึงสองปีครึ่งเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์นะคะซึ่งมีความหมายที่เด่นดีอยู่แล้วนะคะก็คือหมายถึงภพที่เกี่ยวกับความที่ท่านทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จภพเกี่ยวกับชื่อเสียงเครดิตที่ดีภพที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะเมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานย่อมส่งผลการงานที่ท่านทำการงานที่ท่านจะมีเข้ามานั้นไปในทางที่ประสบความสำเร็จหรือการงานของท่านที่ทำนั้นจะส่งผลในเรื่องของท่านจะมีชื่อเสียงมีเครดิตที่ดีนั่นเองค่ะ นอกจากดาวพระเสาร์ที่มีความหมายที่ดีแล้วนะคะดาวพระเสาร์ยังอยู่ในเรือนของดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่มิตรค่ะตลอดระยะเวลาที่ดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนของดาวพระราหูเราก็ต้องติดตามดาวพระราหูอยู่ตลอดเวลานะคะว่าดาวพระราหูดวงนี้โคจรไปอยู่ในเรื่องอะไรในแต่ละช่วงจังหวะค่ะเพราะมีความเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ในเมื่อช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวพระราหูก็อยู่ในเรือนวินาศและก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภท่านจะทำงานอะไรอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศทำงานอะไรที่อยู่เบื้องหลังนะคะการส่งออกหรือหรือการทำอะไรโดยมีการค้าขายแบบออนไลน์หรืออาจจะเป็นงานอะไรที่อยู่เบื้องหลังนะคะก็จะนำมาความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองให้กับท่านนั่นเองค่ะ ดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะก็หมายถึงว่าการงานที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานใช้ระยะเวลาของความอดทนและอย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดนี้ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะมองเห็นลู่ทางอะไรหรือกำลังจะทำอะไรนะคะก็ขอให้ท่านนะคะตั้งใจทำจนสุดความสามารถตั้งใจทำนะคะอย่าละเลิกล้มกลางคันนะคะเพราะการงานของท่านอย่างที่บอกท่านจะต้องใช้ความอดทนมากๆในช่วงที่ดาวพระเสาร์ดวงนี้โคจรย้ายนั่นเองค่ะเมื่อมองเห็นว่างานไหนนะคะที่จะนำผลดีให้กับท่านท่านก็ลงมือทำได้เลยเพราะผลดีในตรงจุดนี้นะคะส่งผลดีให้กับท่านเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรเพราะหลังจากที่ดาวพระราหูอยู่ในเรือนวินาศนี้นะคะไปปลายปีนี้ค่ะเขาก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภแล้วดังนั้นค่ะการงานที่ท่านทำณวันนี้ก็จะส่งผลดี ทำกำไรกำไรให้กับท่านทำให้ท่านได้เงินเป็นกอบเป็นกำหลังจากปลายปีนี้เป็นต้นไปอีกประมาณนะคะถึงหนึ่งปีครึ่งเลยทีเดียวนะคะและหลังจากนั้นดาวดวงนี้ก็ยังโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนการงานได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีสรุปเลยนะคะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพระเสาร์ที่โคจรย้ายนะคะในวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกห้านี้นะคะส่งผลดีในเรื่องการงานของท่านเป็นอันดับแรกและการงานของท่านจะเป็นไปในทางที่ดีมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพฤษภมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาว พระเสาร์ที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับการงานของท่านไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ